คุณนริศลามาลีในวัย 30 ปี ผู้เป็นภรรยาของนายเทียนชัยยอดทองดี แรงงานชาวไทยภาคการเกษตร ผู้ที่ถูกสังหารในเหตุการณ์โจมตีของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ได้มีโอกาสเข้าพบกับสื่อมวลชน ณ สถานเอกอัครราชทูตอิสราเอลกรุงเทพมหานคร โดยเธอนั้นได้ร่วมแบ่งปันเรื่องราวชีวิต ความรู้สึก รวมถึงผลกระทบที่เกิดจากการสูญเสียสามีผู้เป็นเสาหลักของครอบครัวไปอย่างไม่มีวันกลับ โดยเธอนั้นได้เล่าถึงเหตุการณ์ในวันที่เกิดเหตุ ซึ่งสามีของเธอได้โทรมาเล่าว่า ได้มีผู้ก่อการร้ายขับขี่รถจักรยานยนต์เข้ามากราดยิงภายในแคมป์คนงานชาวเนปาลก่อนในรอบแรก โดยหลังจากนั้นกลุ่มผู้ก่อการร้ายได้ย้อนกลับเข้ามากราดยิงอีกครั้ง ซึ่งเป็นส่วนของแคมป์แรงงานชาวไทย ส่งผลให้แรงงานที่หลบอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวจำนวนหลายคนเสียชีวิต รวมถึงสามีของเธอด้วย อย่างไรก็ตามความสูญเสียในครั้งนี้ทำให้เธอขาดเสาหลักที่สำคัญของครอบครัว แต่เธอนั้นก็ต้องลุกขึ้นเดินหน้าต่อ เพื่อลูกทั้งสองที่จะเติบโตขึ้นในอนาคต
เมื่อก่อนคือเราเคยมีเป้าหมาย เราเคยมีจุด มุ่งหมาย
Before that, they have the same goal.
พอไม่มีเขาแล้วอย่างเงี้ย มันก็ล้มลงทุกอย่างมัน
Without him, she doesn't have any goal.
เหมือนมันไม่อยากจะไปต่อ
She doesn't want to go
มันไม่มีแรงจะสู้
no strength to fight.
แต่ก็ต้องสู้ค่ะ เพราะว่ายังมีลูกๆที่เป็นห่วงที่สุดก็คืออนาคตของพวกเขานี่แหละค่ะ
She
เพราะว่าพ่อเขาอยากให้เรียนหนังสือ ลูกชายกับคนเล็กอะค่ะเขาเป็นเด็กเรียนดีด้วย ตั้งแต่เสียพ่อเขาเขาก็ถามแม่ว่า ตั้งแต่เขาทราบว่าเกิดเหตุกับพ่อเขา เขาก็ถามตลอดถามทุกวันว่า ถ้าไม่มีพ่อแล้วใครจะหาเงินส่งให้เรียน แล้วจะได้เรียนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าความเข้าใจของเด็กคือ เขาเข้าใจว่าพ่อไปทำงานหาเงินส่งให้เขาเรียน พอ ตัวเล็กก็ถามทุกวัน คือเวลาที่พ่อเขาโทรมาเขาจะบอกกับลูกเขาว่าหลังปีใหม่เขาจะกลับมาบ้าน แล้วทีนี้เขาจะพาลูกเขาไปเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วน้องก็ถามทุกวันว่าเมื่อไหร่จะ
He said that
หลังปีใหม่คือ เดือนไหน
after New Year, he will
วันไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ